สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆในวันที่ 19 นะฮะวันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะฮะเปิดเกมมาเปิดลีกมาแล้วนะครับนัดนี้เป็นนัดที่ 2 นะครับเพื่อนๆทีมของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมาเล่าสู่กันฟังได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ admin ก็ทำการเสริมทีมไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้วันนี้นะครับมี เรื่องราวมาอัปเดตกับเพื่อนคือปัญหาเรื่องกองหลังนะฮะกองหลังมันรั่วครับกองหลังมันรั่วแก้ยังไงนะฮะ กองหลังรั่วแก้ยังไงนะครับวันนี้ admin มีแท็กติกนี้ วิธีการแก้กองหลังรั่วมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม admin นะครับในช่องทางทุกช่องทางเลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกับ admin นะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ นะฮะโทเค็นฮะลด 50% นะครับจากคุณเกิดไกรวันนะ สนใจทักเข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับบอกว่าสนใจโทเค็นลด 50% นะครับเดี๋ยว admin ส่งลิงก์ไลน์ของ admin ให้แล้วก็ทักมาทางไลน์นะครับ เดี๋ยวก็ ก้อยดีลกับคุณเกิดไกรวันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนนะครับคอมเมนต์ของเพื่อนที่ เพื่อนๆส่วนใหญ่จะทักคอมเมนต์กันเข้ามามีส่วนใหญ่ก็เป็นแลกเปลี่ยนบางทีก็มาเล่าสู่กันฟังครับบางทีก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ คนที่อยากจะแชร์กับคนอื่นก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะยังไงก็ <coughs> เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ admin ซื้อนักเตะมาเสริมแกร่งแล้วนะครับก็เลยถามเพื่อนๆว่าทีมของเพื่อนเป็นยังไงบ้างคุณชาติบอกว่ายังเลยครับฮ่าฮ่า นะก็ ตอนนี้ admin เสริมแกร่งมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายตำแหน่งนะครับ หลายจุดนะต้องปรับต้องแก้ไขนะครับก็เลยต้องใช้โทเค็นซื้อนักเตะมานะครับเดี๋ยวจะไปดูกันนะตามไปดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ admin ซื้อตัวไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับ คุณมาดัสนะมาดัส นะฮะบอกว่าปีนี้ทีมหลักผมไม่เสริมครับตั้งใจจะเก็บกล่องเขียว 1,500 มาลอง ปั้นนักเตะ เวลตัน อ่ะโอเคนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณมาดัสนะฮะมาดัสนะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะครับมาดัสน่าจะเป็นคุณมาดัสนะ ก่อนหน้านั้นก็ยังมีคอมเมนต์ของ คุณสัญญานะครับบอกว่าอยากได้แอดเป็นพี่เลี้ยงอ่ะอยากได้แอดเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวจัดให้ครับ ถ้าอยากได้แอดเป็นพี่เลี้ยงนะครับต้องเข้าไปตรงนี้นะครับเข้าไปตรงการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของเกมนะ Top 11 นะครับเข้าไปที่การตั้งค่า มันจะมีให้เลือกครับผมมันจะมีให้เลือก เข้าไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับช่องที่เป็นฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ ช่องที่เป็นฝั่งนี้นะครับ ตรงบรรทัดที่ 4 ที่ว่า เชื่อมต่อกับพี่เลี้ยงนะครับ จะอยู่ตรงนี้ตรงบรรทัดที่ 4 เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันอาจจะมองเห็นไม่ ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดไม่ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวขอเข้าอีก ทีม แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตเข้าอีกทีมหนึ่งนะ อันนี้เป็นทีมชุดใหญ่ ขอเข้าทีมชุดเล็กนะครับ ทีมชุดเล็กซึ่ง admin ให้ทีมชุดใหญ่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ นะฮะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันไม่ออก จริงๆ login นะครับ จริงๆทีมชุดใหญ่เนี่ย admin จะผูกกับ Gmail นะครับ ส่วนทีมชุดเล็ก admin ไม่ได้ผูกกับ Gmail นะฮะ admin เล่นแบบ เกวสอะไร quest เกต นะเล่นแบบเกตนะฮะ อ่ะ ใช่นี่ครับทีมนี้สอกิดิบอะคาเดมี่นะครับ นี่ครับมันจะบอกว่าเชื่อมต่อกับพี่เลี้ยงของคุณ ATrader อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนคนไหนที่อยากให้ admin เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็ add เป็นเพื่อนกันเข้ามา แต่ว่า เพื่อนๆต้องเป็นคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับเลเวล1นะครับเลเวล1นะครับต้องเป็นคนที่เริ่มเล่นใหม่ครับ จึงจะสามารถเชื่อมต่อกับพี่เลี้ยงตรงนี้ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ admin ให้ ATrader เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็คือ ทีมชุดเล็กให้ทีมชุดใหญ่เป็นพี่เลี้ยงนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูทีมชุดเล็กของ admin ก็คือAT Game นะครับ ส่วนทีมชุดใหญ่ก็คือ A Trader นะครับ นี่ครับเป็นสอกิดิบ Academy กับสอกิดิบ FC นะครับสอกิดิบ Academy นั้นก็คือเป็นทีมชุดเล็กนะครับ ก็คือ 75.7%ส่วน สอกิดิบ FC ก็คือทีมชุดใหญ่นะครับ มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ใครที่ต้องการให้ admin เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็ สามารถที่จะ add เป็นเพื่อนกันเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้อง add เป็นเพื่อนกันเข้ามาก่อนนะครับ โดยการ ค้นหาทีมของ admin จากตรงนี้นะครับ จากสมพันธ์นะครับ เปิดเข้าไปที่สมพันธ์แล้วก็กดแท็กนะครับ กดแท็กค้นหานะครับที่แท็กสมพันธ์นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า top 11 fan Thailand เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอาใหม่นะฮะ top นะโอ้ top 11 fan Thailand นี่ครับแบบนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆตัดอันนี้ออกนะครับ ตัดช่องว่างตรงนี้ออก อันนี้คือมันโชว์ขึ้นมาให้เลย admin เนี่ยครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเป็น top 11 fan Thailand แบบนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ แล้วก็กดตกลงครับจะขึ้นมา 2 สมพันธ์ครับ สมพันธ์แรกเป็น สมพันธ์ ของ สอกิติ FC นะครับเนี่ยอยู่ข้างบนเห็นไหมครับเป็นกัปตันสมพันธ์นะครับสมพันธ์ที่2เป็น ของสมพันธ์ของสอกิติอะคาเดมี่นะครับนี่ก็เป็นกัปตันเหมือนกันนะครับ ก็มี2ทีมนะครับแอดมาเป็นเพื่อนกันได้เลยแล้วก็ค่อยไปที่ การค้นหาพี่เลี้ยงนะครับ นี่ครับแบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้ admin เป็นพี่เลี้ยงนะครับสามารถทำได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่ให้ความไว้วางใจอยากให้ admin เป็นพี่เลี้ยงนะครับก็ยินดีนะครับใครที่อยากให้ admin เป็นพี่เลี้ยงก็สามารถค้นหากันได้นะครับ สนใจอยากได้โทเค็นสอบถามรายละเอียดตรงไหนครับโอเคเดี๋ยว admin ส่งลิงก์ไลน์ให้เรา add กันมานะครับส่งลิงก์ไลน์ให้เดี๋ยว add กันมานะครับเดี๋ยว admin จะอธิบายนะครับรายละเอียดว่าต้องทำยังไงถึงจะได้โทเค็นลด 50% นะครับตรงนี้มันประหยัดตังค์ในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ พี่ครับผู้รักษาประตูมีความสามารถยิงจุดโทษได้ไหมไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีผู้รักษาประตูมีความสามารถพิเศษ2อย่างเท่านั้นครับคือเซฟจุดโทษกับ อะไรนะ ไอกองหน้านะครับสกัดกองหน้านะครับ ก็คือ มันมี2อย่างแค่นั้นเองนะฮะไม่มีอย่างอื่นครับผู้รักษาประตูจะมีแค่นั้นนะครับ นะจะมีแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงผู้รักษาประตูก่อนก็ได้ครับก็คือ ความสามารถพิเศษมันจะมีแค่นั้นจริง เดี๋ยวไปดูทีมของ admin ก่อนก็ได้เป็นตัวอย่างนะครับ เข้าไปดูทีมของ admin เนี่ยครับมันจะมีความสามารถพิเศษเซฟจุดโทษนะครับเซฟจุดโทษแล้วก็ความสามารถพิเศษอย่างอื่นก็ คือนอกจากเซฟจุดโทษมันจะมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ อะไรนะครับหยุดกองหน้าหยุดกองหน้าใช่ใช่ใช่หยุดกองหน้า เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดนะครับผู้รักษาประตู นี่ก็เซฟจุดโทษนะเดี๋ยวมันจะมีใคร นี่ไงครับนี่ความสามารถพิเศษตรงนี้ครับนี่ สกัดกองหน้าตัวเป้าเห็นไหมครับเนี่ยครับมีสองความสามารถพิเศษเท่านั้นครับก็คือมีเนี่ยครับมีเซฟจุดโทษแล้วก็สกัดกองหน้าตัวเป้ามีแค่นั้นครับผู้รักษาประตูนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ จริงๆผู้รักษาประตูเนี่ย สามารถ ถามว่าสามารถไปยิงจุดโทษได้ไหมผมว่ามันก็สามารถคงยิงได้แหละครับถ้าสมมติว่าดวลจุดโทษกันไปถึงคนที่11ผู้รักษาประตูต้องมายิงแหละ แต่ว่าความสามารถพิเศษในการยิงจุดโทษไม่มีนะครับไม่มีอันนี้ตอบเลยว่าไม่มีนะครับ คุณโยสไตล์นะครับบอกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับได้แชมป์ลีกแชมป์ถ้วยนะฮะ พอขึ้นมาเลเวล2ส่วนมากจะใช้แผน 4-4-2 นะเน้นปีก2ข้างอ่ะใช่ มีกองกลางโอ้ใช่ใช่ใช่ 4-4-2 โอเคนะครับ ยังหาซื้อนักเตะไม่ได้เลยครับแอดโอ้ อันนี้ไม่ยากครับเพื่อนๆเข้าไปที่ตลาดซื้อขายนะครับ เข้าไปที่ตลาดซื้อขายแล้วก็ สามารถเข้าไปซื้อนักเตะได้นะครับ เพื่อนๆที่มีโทเค็นจำกัดนะครับเดี๋ยว admin แนะนำนิดนึง ใครที่มีโทเค็นจำกัดนะครับ แบบว่า เอาจริงๆเลยนะแบบ ไม่มีโทเค็นเยอะนะครับ ต้องการซื้อขายนะครับตอนช่วงประมูลแรกๆเนี่ยครับ เนี่ยช่วงเนี้ยนะครับ ประมูลแรกๆเนี่ยโคตร แบบ สู้กันเยอะมากนะครับสู้กันเห็นไหมฮะสู้กันเยอะมากนะครับก็คือ bid กันเยอะมาก นะครับ บางที bid ไปถึง40นะฮะ40นักเตะแค่ 97% แต่ bid ไปถึง40นะครับเพื่อนๆใจเย็นนะอย่าเพิ่งไป bid แข่งเขานะครับมาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยว admin เปิดให้ดู ตรงแมวมองมันจะมีนักเตะที่มีคุณภาพแต่ราคาถูกนะครับเห็นไหมครับนักเตะคนนี้เกือบ7ดาวแต่ราคาแค่49ครับ ทั้งที่จริงเนี่ย7ดาวมันจะประมาณ89แหละนะ89ประมาณนี้ไม่เคยเกินนี้นะครับในตลาดแมวมองคือแมวมองเขาจะไปค้นหามาใช่ไหมเราก็มาซื้อเห็นไหมครับเนี่ยคนเนี้ย นะครับ จะอยู่ที่แค่49เองนะครับไม่จำเป็นที่เราต้องไปบิด แข่งกับคนอื่นแล้วก็พุ่งราคาพุ่งไปจนถึงเยอะนะครับคือ ถ้าเทียบกันจริงๆนะครับ ระดับคุณภาพอยู่ที่ 97% ไม่ถึง100เนี่ย admin คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเกินราคานี้อย่าซื้อนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คนนี้คือ39โทเค็น100เลยนะฮะถ้าเกิน39โทเค็นอย่าซื้อนะอย่าซื้อ นะครับ เพราะว่า ไม่รู้สิฮะ มันจะทำให้เพื่อนๆเสียโทเค็นไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับอันนี้ก็คือแนะนำเพื่อนๆไปแล้วกันอ่ะลองดูว่าเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้คนนี้น่าจะได้ละ27เห็นไหมครับบิดไปที่27นะ อันนี้คือแค่ 97% นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากบิดสู้นะครับอันนี้น่าจบแล้วอ่ะจบแล้วครับ27จริงๆถ้าเพื่อนๆอยากจะบิดสู้นะครับรอไปอีกสักนัด2นัดนะครับตลาดมันจะเบาลงนะครับความรุนแรงจะเบาลงนะครับ การบิดของตลาดจะเบาลงอันนั้นแหละครับเพื่อนๆสามารถมาบิดตรงนี้ได้จะได้ราคาต่ำนะครับยิ่งช่วงปลายฤดูกาลครับ ก็ยิ่งจะต่ำลงไปอีกนะครับ อันนี้มีเพื่อนแข่งเดี๋ยวขอ ไปกดเชียร์เพื่อนกันแป๊บนึงโอเคนะครับเพื่อนแข่ง อ่ะมีอีกไหมครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนนะครับ ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมขอไลน์แอดไว้ได้ไหมได้ครับได้โอเคเดี๋ยว admin ส่งไลน์ให้ครับ สวัสดีครับผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นักเตะนะนักเจาะนะ น่าจะเป็นนักเตะนะมี skill ใหม่เต็ม เลยครับสงสัยครับ ว่า skill ต่างๆมีผลกับนักเตะมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าเปรียบเทียบอย่างนี้ครับคือนักเตะมันจะมี skill มา skill ก็คืออาวุธครับอาวุธเพิ่มเติม นะถ้ามียิ่งมี skill มากก็ยิ่งมีผลกับนักเตะมากทำให้นักเตะเก่ง มีผลกับทีมด้วยนะครับ ถามว่ามีผลไหมมีแต่มากน้อยแค่ไหนนะครับ admin มองว่ามากนะครับถ้ามี skill นะครับถ้ามี skill เพิ่มนะครับ โอเคนะครับคุณชาติบอกว่าAI จัดลีกมาแล้วพร้อมลุยไหมครับเพื่อนๆคุณชาติบอกว่า ยากนะครับยากเลยรอบนี้นะครับโอเคยากหรืออยากฮะน่าจะ ยากหรืออยากน่าจะยากนะ บอกว่ายากนะ โอเคนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ เราถือเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับใน Top 11 นะครับครอบครัวของ Top 11 โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาตรงคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับ ที่ admin พูดตอนต้นคลิปนะครับบอกว่าวิธีแก้ หลังรั่วนะครับ กองหลังรั่วนะครับ ยิงยังไงก็เข้านะฮะล่าสุด นะ ไปเจอทีม รองบอลนะฮะทีมรองบอลทีมอ่อนกว่าก็แล้วกันนะครับ 77% นะ admin แล้วก็ทีม PTT บัวหลวงเนี่ย 44.5 นะครับแต่โดนยิงไป2ประตูนะครับโดนยิงไป2ประตู พอไปดู รายชื่อผู้เล่นแล้วเนี่ยนะครับกองหน้าก็ไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่า ถ้าระดับนี้ยังยิงได้ขนาดนี้นะครับมีปัญหาแน่ๆครับ กองหลังรั่วนะครับ คือกองหน้ายิงได้จริงคมจริงนะครับซัดไป5ประตูเลยนะครับแรดฟอร์ดคมมากนะครับแต่ว่ากองหลังรั่วนะครับ ก็เลยต้องมาแก้กองหลังกันนะครับ ก่อนอื่นไปดูทีมของเราก่อนนะครับไปดูทีมของเราก่อน ว่าทีมของเราเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับทีมของเราดูครับเพื่อนๆดูนะครับตอนนี้เราก็ต้องไปดูว่า เราจะแก้ตรงไหนก่อนนะครับเดี๋ยว admin แก้ตรงผู้รักษาประตูก่อนนะครับไปดูผู้รักษาประตูก่อนนะครับ 70% อาจจะไม่เพียงพอนะครับในการที่เป็นผู้รักษาประตูที่จะเป็นแชมป์นะครับ อาจจะต้องสัก 90 ถึง 100 นะครับ อันนี้อาจจะต้องซื้อผู้รักษาประตูเพิ่มนะครับกองหลัง ทักษะ 82% นะครับ อันนี้ 71% น่าจะไม่พอนะครับ 80 70 อันนี้ 59 เลยไม่พอแน่ๆนะครับไม่พอแน่ๆอาจจะต้องมีการซื้อกองหลังเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเราไปหาซื้อกองหลังมาดีกว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว admin ไปซื้อกองหลังนะครับ ครับ admin ไปเจอกองหลังรายนี้ครับ น่าสนใจนะครับก็ซื้อมานะครับ 123% จัดการเอามาเสริมนะครับเสริมตรงไหนที่อ่อนนะครับอย่าง ดาโลเมื่อกี้นี่ทักษะรวมกองหลัง59ไม่น่าจะไหวนะครับไม่น่าจะไหว แล้วก็เอาไปเล่นให้มาร์ติเนสมาเล่นตรงนี้นะครับ ให้กองหลังตรงนี้มาเล่นตรงเซนเตอร์ตรงกลางนะครับน่าจะโอเคกว่านะครับแล้วก็ admin ไปดู ผู้รักษาประตูมานะครับไปซื้อผู้รักษาประตูมานะครับ 116% นะครับ 116% ทักษะ122นะครับนี่มาแทนนะครับลงมาแทนอันนี้ก็คือซื้อมาเสริมนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ admin ต้องการเสริมก็คือ เพิ่มกองกลางนะครับเพิ่มกองกลางต้องการตัวจ่ายบอลนะครับนะต้องการตัวจ่ายบอล นะครับก็เลยไปซื้อนะครับกองกลางมาเพิ่มอีกนะครับเพิ่ม ประสิทธิภาพในการจ่ายบอลเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ครับก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับก็ให้มาเล่นกลางนะครับเล่นมาเล่นตรงกลาง ตรงนี้นะครับ นะเพื่อเป็นตัวเชื่อมแล้วก็คอยจ่ายบอลให้ กับกองหน้านะครับ ส่วน นักเตะ นะครับในตำแหน่ง อื่นๆก็น่าจะโอเคนะครับนี่คือเราแก้กองหลังอย่างเดียวนะครับเราต้องแก้กองหลังนะฮะ คือกองหลังมันรั่วนะครับ นะก็เลยต้องแก้กองหลัง เวลาดูเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมครับกองหลังเปอร์เซ็นต์ของกองหลังเพิ่มขึ้นมาเลยครับ 79.6 นะครับจากเดิมนะครับ จากเดิมนะครับเดี๋ยว admin ให้เพื่อนๆดูจากเดิมนะ เดี๋ยวบันทึกตัวนี้ก่อนนะครับ บันทึกที่3ก่อน จากเดิมน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าตัว2หรือเปล่า จากเดิมน่าจะเป็นตัวนี้ไหม ยังไม่มีนะ อ๋อไม่ใช่ตัว2ใช่น่าจะเป็นตัว2จากเดิมจะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ดาโลนี่ใช่ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับไปดูนะครับไปดูเปรียบเทียบกันได้นะครับ เนี่ยจากเดิมจะเป็น ตัวนี้ครับกองหลังจะอยู่ที่ 60.8 นะครับ 60.8 เพราะฉะนั้น เราเพิ่มกองหลังเข้ามานะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเข้ามานะครับ2ตำแหน่งนะครับ ก็จะทำให้ นะครับตัวของแผงหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมเมื่อกี้60นะครับพุ่งพรวดไป 79.6 เลยเห็นไหมครับ เพิ่มขึ้น 20% นะครับแบบนี้หลังเหนียวแน่ๆนะครับกองหน้าคมอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับ แบบนี้หลังเหนียวแน่ๆนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับก็คือสิ่งที่จะแก้กองหลังนะครับเวลาเรามีปัญหาเรื่องกองหลังหลังไม่แน่นนะครับ มีปัญหาตลอดนะครับหลุดมาเป็นเข้านะครับก็แก้แบบนี้นะครับ ครับก็ คลิปนี้นะครับแก้ปัญหาตรงกองหลังนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกองหน้ากันบ้างนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ admin นะครับรวมทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆด้วยนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ